สวัสดีครับ ผม Donnapat Tamornsuwan จากมูลนิธิรักไทยสำนักงานกระบี่นะครับ วันนี้นะครับเป็นวัน Mangrove Action Day นะครับ ซึ่งทางมูลนิธิรักไทยนะครับ ก็ได้เข้าร่วมนะครับการจัดกิจกรรมนะครับ เนื่องในวัน Mangrove Action Day ร่วมกับ MangroveActionProject แล้วก็สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 26 จังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้นะครับเรามาจัดกิจกรรมกันที่โรงเรียนบ้านท่าสนุกนะครับ ที่จังหวัดพังงานะครับ ซึ่งในช่วงต่อไปเนี่ยเราก็จะได้ลงไปในพื้นที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนของพื้นที่บ้านท่าสนุกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าน้องๆเนี่ยจะได้ทำร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ การสำรวจ ป่าชายเลนนะครับ ในพื้นที่เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ
นั้นได้ประชุมข้างนอกมา ก็เลยประกาศเขตพื้นที่นี้122 ไร่เป็นป่าชุมชน นะครับ เป็นป่าชุมชน และก็ได้จัดเข้าสู่แผนกระบวนการการฟื้นฟูขึ้นมา โดยการ ปลูก สิ่งที่ถูกทำลายไป นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ได้มีการ จัดทำเส้นทางขึ้นมา ก็พอดีได้ บังเอิญได้ไปรู้จักกับแมป ของแมปนะครับ ของแมป 3 ปีที่แล้ว ก็ได้มีการหนังวางแผนรวมกันกัน ว่าจัดทำพื้นที่ให้เส้นทางนี้เพื่อให้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
วันนี้แบบมาจัดกิจกรรมสิ่งแวดล้อมศึกษากับโรงเรียนบ้านท่าสนุกค่ะ ก็เนื่องจากเป็นวัน Mangrove Action Day วันที่ 26 กรกฎาคมของทุกปีนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่พิเศษมาก เนื่องจากว่าองค์กรยูเนสโกเนี่ยได้บรรจุเอาวันนี้ 26 กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันอนุรักษ์ระบบนิเวศป่าชายเลนของโลกนะคะ ซึ่งเราก็มาร่วมยินดีและร่วมเฉลิมฉลองที่ได้รับ การ ให้ความสำคัญนะคะ จาก UN นะคะ ก็ เด็กๆได้มาร่วมศึกษาเรียนรู้ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนของบ้านท่าสนุกค่ะ <laughs>